ครับผมนี่แหละครับผมก็คือผู้ที่ให้โชคให้มามามาตลอดนะครับผมตลอดห้างวดครับผม ครับ นี่แหละครับผม คำเตือนวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงสูงร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเนาะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของบ่าวยาคนเดิมนะครับเนาะ เมื่อนี้แอดสิไปตามนะครับผมไปตามเบิงวิธีพิธีการตั้งศาลของน้องดอยนะครับผมซึ่งน้องดอยก็ให้โชค กับ พี่น้องสามารถปลดหนี้ปลดสินให้พี่น้องมากกับหลายงวดนะครับผมหลายงวดต่อกันมาแล้วถึงห้างวดนะครับเนาะ งวดนี้นะครับผมเพิ่นสิให้บอนะครับผมครับเนาะแอดก็ได้มาตามให้แล้วนะครับเนาะตัวเลขเพิ่นสิใส่ในการจุดธูปเสี่ยงทายก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับผมตัวเลขเพิ่นสิใส่ในการจุดธูปเสี่ยงทายก่อนนะครับเนาะเดี๋ยววันที่สิบห้าเด้อครับเด้อวันที่สิบห้าแอดสิลงให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะแอดสิลงให้อีกเทื่อนึง ตอนนี้แอดก็ได้มาตามให้แล้วนะครับผมเบิ่งพิธีการตั้งศาลของเพิ่นนะครับผมซึ่งเพิ่นได้ ขอกับศาลตายายหลังเก่าไว้นะครับผมว่าถ้าหากว่าศาลตายายหลังเก่าให้เลขนะครับผมให้ให้ตัวเลขถือติดต่อกันหลายงวดนะครับผมเพิ่นสิตั้งศาลให้ใหม่ว่าซั่นนะครับผมมื้อนี้นะครับผมเพิ่นก็ได้ทำตามสัญญาแล้วนะครับเนาะก็คือการตั้งศาลให้ตายายใหม่นะครับผม แต่ว่าส่วนตัวเลขของน้องนะครับผมเพิ่นสิให้วันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิให้วันที่สิบห้านะครับผมแต่มื้อนี้เฮาสิใช้ในการจุดธูปเสี่ยงทายเอาก่อนนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหาสลากกินแบ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ก็ให้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเนาะไปแอดมินสิพาเขาไปเบิ่งวิธีการตั้งศาลนะครับเนาะตอนนี้ก็สิเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับผมไปสิพาไปเบิ่งครับผม อ่ะครับผมพี่น้องนะครับเนาะนี่แหละครับผมเด็กน้อยผู้มีเส้นนะครับเนาะผู้เพิ่นที่เพิ่นบอกหวยบอกโชคบอกลาภถือมา
หอยหัวพุ่นหัวท่อง
สี่งวดห้างวดแล้วนะครับเนาะมันว่าเพิ่นได้มาตั้งศาลให้ใหม่นะครับเนาะครับผมเพิ่นก็เลยอยากแต่งศาลเองนะครับผมอยากแต่งศาลเองนะครับเนาะนี่แหละครับผม
ตรงไหนเขาติดแก้วจนเขาเตียนเอาตรงเขา
อ่า ครับผม เพิ่นเป็นเด็กผู้มีเส้นนะครับเนาะ
เจ๊ทุกคนทุกคนในเบิ่งหัน
เพิ่นว่า ตายายมาเข้าฝันเพิ่นมาสั่นแล้วก็มาบอกตัวเลขนะครับเนาะได้ก็ได้เป็นโศกเป็นหมานมากก็หางวดแล้วนะครับผมหางวดซ้อนแล้วนะครับผมนี่ครับผม นี่เด็กคนนี้นะครับเนาะ
มีลูกคนบ่
ซึ่งเพิ่นอยากได้ศาลมาให้ปู่ย่าตายายนะครับผม
นี่เอาเข้าในเด้อล่ะเอาเข้าห้องเด้อลูกคนนั่น
นะครับ นี่แหละเด็กคนนี้นะครับผมปู่เพิ่นสิให้โชคให้มาแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เขียนให้นะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เขียนให้เพิ่นเฮาสิมาเสี่ยงทายกับ กับกับ
เอาบ่ให้มัน
ธูปก่อนนะครับผมธูปเสี่ยงทายนะครับผม
เออ
ขึ้นบ่ได้แล้วไม่วันไหนขึ้นบ่ได้แล้วไม่วันไหนเนาะ
เอาเขาตรงไหนตรงนี้บ่
เออ
มันหูจักว่าบันไดบันไดบันไดเนี่ย
โอ้อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ เออ ไว้ตรงไหน อันนี้เหรอ เออคู่กัน
บอกไปตั้งบันได ตั้งบันไดก็ตั้งไว้
นี่แหละกุมารตัวนี้นี่
อ๋อไหนกุมาร
ข้างใน
เอา
มันตัว
บ่
อ่า
ไว้ข้างหลังบ่มันถึงข้างหลังเลย
ข้างหลังเหรอลูกบริวารเอา
งามแต่ละซื้อหยังมันละ
เออ
ซื้อเองมาสีใดเรียกเองโอ้โหแล้วข้างใน
เออ
มาขอมาถึง เอาไว้มาถึง
เอาละนี่
เอา
ถือซ่า
เอาไว้เอาเข้าไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปทั้งสองขึ้นไปเอาขึ้นไปตรงไหนหนู
เออ ต้นเงินต้นทอง
เอาโอ่งโอ่งโอ่งเงินโอ่งทอง
แล้วมันเดือนมันนั่นถึงว่ามัน
ตั้งตรงไหนลูก น้ำแกแกกินน้ำตรงไหนน่ะ
เออ อืมเอากินนี่เหรอเอาเอาวันนี้อ่า
นะครับเนาะเพิ่นจะขออนุญาตจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ
เจ้า
ครับผมนี่ก็คือการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับผมในพิธีการตั้งศาลนะครับเนาะตั้งศาล
นี่ปวดเอานี่เลยต้นนี่ไหม
ครับผมตอนนี้ก็ให้พ่อจำเป็นผู้เป็นผู้จุดธูปนะผมธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ
เออโอ้
ครับผมนี่แหละครับผมก็คือผู้ที่ให้โชคให้มามามาตลอดนะครับผมตลอดห้างวดครับผม
ไม่นำด้อย
ครับ นี่แหละครับผม
ใช้หลานหนึ่งมีอีกบ่สาธุเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับผมนี่ก็พิธีอัญเชิญจากศาลเก่านะครับผมเพื่อที่จะได้ไปประทับอยู่ศาลใหม่นะครับผม
ตังสเมตตาปทันตาวิจิตต
เชิญเพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะ
สาธุสติกามีที่คุ้มครองปกป้องรักษาภูมิสถานนี้ก็ตั้งแม่นางสีดาพญานางไม้เขาจึงได้ขึ้นเฮียนหลังใหม่เด้อวันนี้ผู้ขาที่ได้ขึ้นสร้างให้ได้ก็ได้ขึ้นเฮียนอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีลูกหลานปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ได้ดังความนึกความปรารถนาเด้อผู้ปรารถนาอย่าได้เงินก็ได้เงินอย่าได้ทอง
ยัง
เด้อบานป้าขึ้นเฮียนใหม่เด้อบาน
เออ
เออ
ครับผม
เออเอายัง
นี่ครับผม ขอกสิภาพเพิ่นขึ้นเฮียนหลังใหม่นะครับเนาะครับผมเพิ่นก็ให้ได้ทำพิธีแห่ขึ้นศาลใหม่นะครับผมนี่ครับผมคือศาลเก่าครับผมศาลดอกไม้หลังเก่านะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ ครับผมแอดก็จะเป็นแนวทางให้นะครับผม
เอาเอาเดี๋ยวเขาไป
เข้าไปข้างใน
กำดอกไม้ไว้เลย การไว้ใส่ไปกับร้านจานเขาบนล้มก็ดอกไม้ใส่อย่างเดียว
เอาแตะดอกไม้ขึ้น
ครับเทียน
เอาครับผมพี่น้องได้พาเบิ่งเลขถูกแล้วครับเด้อ
เอาพวกเข้ามายกหัวหมูหัวมาก็มา
ดอกไม้หมดเลย
เออ
โอ้มาแล้วพี่น้องเลขเก้าเลขเก้าครับผมเลขเก้านะครับผมเลขทูบครับผมเลขเก้ามาแล้วพี่น้อง
มาแล้วเก้ามาแล้ว
เก้ามาแล้วเก้ามาแล้ว
ออกก่อนแล้ว
เก้ามาแล้วครับผมเลขตัวแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองกันนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องมาแล้วครับผมเลขถูกตัวที่สองนะครับผม เป็นเลขหกพี่น้องเลขถูกตัวที่สองเป็นเลขหกนะครับเนาะ หกเก้าเก้าหกมาแล้วครับผม หกเก้าเก้าหกมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หกเก้าเก้าหกมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะเราลุ้นตัวที่สามด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นสิถวายอาหารหวานข้าวนะครับผมเส้นหัวหมูให้เพิ่นก่อนนะครับเนาะ
สาธุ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 สาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตธรรมจักนะตุเมตันตาสาธุสาธุสาธุที่พระเจ้าเหล่าเทพาเทวดาเจ้าทั้งหลายองค์เทวดาพระเทวดาเทวดาเทวดาผู้ปกปักรักษาอยู่เงียนอยู่สั้นก็จงเป็นอาหารหวานข้าวลูกหลานเด้ออายุเย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีลูกหลานไปทางใดไปไหนมีแต่เด้อสาธุอนังโภชนานังสาลีนังสัพพะริวรังอาคัจจันตุปริพุนจตุสุปตายจยะสันติเทวาเตปิเมจิตาเตปิอมเหปริวคันตุอนุคะเยนะสุเขนะจะสาธุ กินอาหาร
มาเบิ่งถูกตัวที่สามนะครับเนาะเบิ่งถูกตัวที่สามนะพี่น้องเด้อถูกตัวที่สามมาแล้วครับผมตัวที่สามมาแล้ว
เทนะ เทเท
เก้าหกเจ็ดนะครับผมอ่ะเก้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเก้าหกเจ็ดนะครับผม อ่า
ซื้อเลยซื้อเลยเขาบอกให้ซื้อ
เก้าหกเจ็ด
มาแล้วซื้อเลย
อืม
ไม่ได้เป็นคนบอก ตัวนี้หนูไม่ได้เป็นคนบอก ถ้าถูกตัวนี้หนูไม่ต้องเอาอะไรมาให้หนูหนูไม่ได้บอกตัวนี้
ดาวบอกแล้ว
ถ้าถือตัวนี้บ่ต้องเอาคนละ
ร้านนี่แหละ เป็นเป็นหัวหมูลูกหลานเสียนเด้อนี่ ลูกหลานได้บะได้บนอันใดไว้ก็ได้สิมาเสียนมาเลี้ยงได้ได้ แม่ดาวพอแพ้เพิ่นบะว่าสิให้สินหมู
อ่ะครับผมนี่ก็คือวิธีการเซ็นบอก ปู่ย่าตายายนะครับผมเป็นการเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงหัวหมูนะครับเนาะเฮาก็หยอดเป็นพิธีของทางโบราณนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เก้าหกเจ็ด
ชื่อจังไดแล้วล่ะ
บอกหวยหนูนะอะไรอย่างงี้
บอกชื่อบอกเสียงแน่
ชื่ออะไรเหรอ
ยกมือขึ้นลูกยกมือขึ้นสาธุ
สาธุด้วย รู้ชื่อไหม
โอเทพธิดา
รู้ชื่อตายายไหมรู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้
เอาผู้ใดว่าท่านได้ยอดบัดนี้
วันวันนี้หนูจะเขียนให้ไหม หนูหนูจะเขียนให้วันไหน
ก็จดไปแล้วไง
ฮะ เหรอ
ว่าให้แค่วันเดียว
อะไรนะ
บอกว่าให้แค่วันเดียว
โอ้ยแค่นั้น
โอ้ให้ ที่ให้พ่อจ่อยไปน่ะนะ ใช่ไหม ฮะ วันนี้จะให้อีกไหม อ๋อยังไม่ให้อ๋อ นะครับผม นี่ก็คือการพิธีหยอดนะครับผมหยอดปงพระเข่าบอกปูญาตายายนะครับผมบอก ปูที่เพิ่น สิงสถิตอยู่ทั้งศาลนี่นะครับเนาะ เพิ่นก็ได้เซ็นเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นการทำตามสัญญานะครับเมื่อดีพอดีครับผม
เขียนให้เพิ่นแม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 ่นเด้อเอาสามโตตรงตรงๆโลดโป๊ะโป๊ะโลดบัดนี้ งามโพดบัดนี้โอ้ย
มันเอาเพิ่นไปได้
อืม
ตัวเองตัวเองท่านใด
ได้ เออถ้าหนูไม่ได้หนูก็ไม่บอก
ไม่บอกเลย
อืม บ่ได้บ่ได้
โอ้เขียนเลขถูกแบบนั้นให้
เออเขียนเลขถูกให้
เลขตัวเองยังไม่ได้
อ่านะครับผมเนี่ยก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับผม ในการตั้งศาลให้นะครับผมตั้งศาลพระภูมิให้นะครับเนาะซึ่งเป็นศาลพระภูมิหลังใหม่นะครับผมหลังเก่านั่นเพิ่นก็ได้ขอโศก มานำหลายงวดแล้วนะครับเนาะเพิ่นเฮาก็มาทำตามสัญญานะครับเนาะว่าถ้าเฮาโศกหมานะเพิ่นถึงห้างวดเฮาก็สิมาตั้งศาลให้เพิ่นใหม่นะครับเนาะ อ่ะ งวดนี้ก็ได้ตามเลขถูกนะครับผม เลขตามเลขถูกนะครับเนาะ อ่ะครับผมแอดมินขออนุญาตสรุปนะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับผม อ่ะก็ตามนี้นะครับผมเลขธูปตั้งศาลนะครับผมตั้งศาลพระภูมินะครับผม เก้าหกเจ็ด นะครับผมนี่คือเลขธูปนะครับเนาะ นี่เลขธูปนะครับเนาะ เก้าหกเจ็ด นะครับเนาะ อืม ส่วนน้องเขียนไห้นะครับผมน้องเขียนไห้ต่อลงมาก็เป็นนี่ครับผมเคียงเคียงน้องเพิ่นเขียนไห้นะครับผม เก้าหกเจ็ด นะครับเนาะให้นะครับเนาะน้องบอกว่าน้องบ่ทันได้ให้เพียงแค่น้องเขียนตามเลขธูปให้ซื่อๆนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับเนาะ ครับผมอ่ะพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับผมอ่ะย้ำนะครับผมนี่คือเลขธูปนะครับผมเลขธูปนะครับเลขธูปจากธูปเสียงทายนะครับผมจากธูปเสียงทาย ที่จุดนะครับผมจากธูปเสียงทายส่วนเลขนี้นะครับผมเลขนี้นะครับผมเลขชุดนี้นะครับผมเก้าหกเจ็ดนี่คือน้องเขาเขียนให้นะครับผมน้องเขาเขียนให้แต่น้องเขาบอกว่า ยังไม่ให้ ยังไม่ให้นะครับผมเพียงแค่เขาเขียนตามเลขธูปเฉยๆนะครับผมเพียงแค่เขาเขียนเขียนตามเลขธูปก็คือเก้าหกเจ็ดนี่ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ